อร่อย อร่อย แตกเลยไหม แตกเลยไหม ไม่แตกที ไม่แตกที เอ้า
ไม่แตก
ไม่แตก ไม่แตก ลงมือเลย อร่อย คนแบ่งอีเกิดเลยกินอ่ะ <laughs> ตอนนี้ปอกไม่ออกที ออกมาเลย ออกมาเลย ออกมาเลย
นี่ชอบ ปีแล้ว ปีแล้วไม่ นี่ชอบติดใจ
ผ่าน เอา ว่ำเลยลูก ว่ำเลย พรือมั่งครับ ด้านนี้ขอไป ด้านนี้เหลือหน่วยหนึ่งเลย พรือมั่ง พรือมั่ง รสชาติ รสชาติ รสชาติพรือ พรือมั่งลูก รสชาติ ไม่ทันได้กลืนที บอกไม่ถูก นี่นะครับ คือมาเทสลำไยคริสตัลนะ ซื้อไปแล้วปีแล้ว ปลูกเสร็จจังว่าพี่บ่าวควันถึงต่อเลย คิดว่าต่อสัตว์ มาเอาอื่น ปีนี้เอาอื่นครับ ปีนี้เอาอื่น เอาอื่น เอาอื่น